ผมได้เบอร์แต่ว่าอยากเจอเธอส่งเฟซเธอแต่ว่าไม่เคยเจอเลยผมทักไปไม่ได้ตั้งตัวตะโกนมาจอบคนเซอร์ไม่ต้องกลัวผมนอกใจเพราะว่าผมโคตรเบอร์อย่านะก็เธอฮอฟิล
โอ้ย จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเว้ย ตื่นเต้นชิบหายเลย โอ้ยพี่แฮมพี่เอ้ยทำไรเนี่ย
อ๋อตอนไม่ตอบแชทจะดีแบตเซ็งว่ะ
โอ้ยแล้วโทรศัพท์โอ้โหก็ว่าโทรศัพท์อย่างกากเลยพี่สาวเลยไม่ตอบนี่ <chuckles> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เฮีย
หยอกเล่นหยอกเล่น ไม่คือเราถูกหวยใช่ไหมคือโอ้โหตังค์เยอะมากเราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันละ คือ
อุตส่าห์แบบว่า โอ้นัดเด็กเอ็น30
ใช่
คนแม่งไม่รับสายสักคนเลย
จริง อ้าว
คุณครับคุณครับ
เอาว่าไงครับ
อะ
พวกผมขอถามอะไรคุณนะครับ
อ่ะอ่ะถ้ามาครับ
ครับ
คือพวกคุณมีประสบการณ์ในการขับเครื่องบินไหมครับเคยมีไหมครับ
เออเฮ้ยนี่ไงพี่อะไรนะหน่วยรบพิเศษไง
ฮะ เฮ้ยมี
เออที่เราไปเนี่ยเออผมขับเป็นผมขับเป็นพวกผมขับเป็นไม่ครับ
เป็นครับเป็นทำไมหรอ
อ๋อ คือพวกผมอยากให้คุณไปขับเครื่องบินนะครับ
ฮะเครื่องบินไฟล์ไหนครับ
จริงปะครับ
ต้องดูก่อนครับ
อ๋อ
เออฮะไม่เราไปอังกฤษครับ
ไฟล์ไปอังกฤษ
ครับ
เฮ้ย
เอ้ย
แบบอันนี้คือแบบคนรวยเขานั่งกันครับคือผมอยากให้แบบพวกคุณไปแบบ ขับให้หน่อยครับ
คือมึงไม่กลัวพวกกลัวเครื่องไปตกเลยเหรอ
อ๋อ เออไม่กลัวเลยเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับมีระบบ คือเครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องบินแบบทันสมัยครับ
อ๋อมี autopilot
มีระบบ
คือไม่โดนคอมเมนยิงร่วงใช่ไหม
อ่า
เอาไม่โดนคำเป็นหญิงล่วงนะ
อ๋อ
ไม่แต่คือถ้าผม
อ๋อเอ้ย พวกนั้นไม่
ถ้าเกิดว่าผม
พวกนั้นมัน
บินไปอังกฤษนี่มันจะบินผ่านเขมรไหมครับผมกลัวเครื่องบินมันจะเป็นสนิมอะครับ
ไอ้ยพวกมันไม่มี เทคโนโลยีขนาดนั้นหรอกครับ
อ่า คือไม่ผมกลัวแค่เครื่องบินมันจะเป็นสนิมอะครับแบบเสนียดติดอะไรเงี้ยครับ บินผ่านประเทศ
อ๋อไม่มีครับแบบอันนี้คือแบบเป็นเครื่องบินสุดหรูครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับงั้น
โอเคโอเค
ไปครับครับ
แล้ว ครับแล้วผมต้องทำไงต่อ
รออีกประมาณสัก7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมงเหรอแล้วมีชุดที่ผมเปลี่ยนไหมเนี่ย
มีครับมีครับ
มีนะโอเคโอเคดังนั้นเดี๋ยวผมบอกผมมาแล้วกันเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว เอานี่พี่แฮมให้ช่องทางติดต่อเขาไปเลย ผมลืมโทรศัพท์
อ่ามา
เออเอาให้คนนี้นะครับ
นะ อ่ะรายชื่อใช้สีมีเกี้ยวโอเค
<laughs> ใช้สีมีเกี้ยว
โอเคครับ
เราได้ ไปนี่ละ เราจะได้ไม่ต้องไปแบบ ขับเครื่องบินหน่วยห่วยอย่างนั้นละ
เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
มันโยนเหี้ยอะไรไว้เราเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ยพี่เดี๋ยวมัน นู่น
อุ๊ย
อยากได้จีอ่ะอยากได้จีอ่ะ คนด้านขวาพี่ชุดโคตรแซ่บอ่ะเฮ้ย <coughs> เอา
ฮะฮะ อืม โอ้ย
<coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีดีค่ะ
พอดีว่าน้องชายสุดหล่อของผมคือแบบว่าอยากได้ไอจีคุณนะครับ
อ่ะใช่ครับผม
ฮะ
คือผมอยากได้ไอจีมาเลยครับคือแบบคุณแบบหุ่นแซ่บมากเลยครับเซ็กซี่
โอ้ย คุณโอ้โหชัดมากเลยครับผม
หน้าตาก็สะสวยครับ
อุ้ย ครับอีนี่มึงไปไกลดิเกิด
เออ
เอาเพื่อน
เกลือ
อะไรกับกูไปกับกู เนี่ยโอ๊ย
อะไร
สรุปได้ไอจีไหมครับ
คือพวกคุณสองคนเป็นอะไรกันแล้วครับ
เออเออ เมียมึงถามแปลก
อ๋อแล้วเป็นเหี้ยอะไรครับ
ๆใจเย็นใจเย็น
อันนี้ครับผมขอเพื่อนคุณได้ผมขอเพื่อนคุณได้ไหมครับ
ทำเสียงเอ็ก
นี่ครับ
เออขอซื้อเพื่อนคุณได้ไหมครับขอซื้อเพื่อนคุณผมรวยมากเลย
ไม่ได้
นี่ครับดูนี่ครับลองหยิบดูครับ
เออผมรวยมากเลยขอซื้อเพื่อนคุณไปไหนก็ไปไป
เออไปเราไปกันเถอะครับไปกันเถอะ
ไป
กูจะไม่ขายกูจะไม่แบบ
ไปกันเถอะครับไปสิอีสัตว์ไปเร็ว
ฮะ
ไปไป
<laughs>
เฮียไม่ใช่แล้ว
โอ้ยพี่เอ้ย นึกถึงแบบตอนขับแบบอันนี้เลยหน่วยรบพิเศษเลย
จริงคือแบบ
เออ
โห โคตรโคตร DIY อ่ะ
จริง
เฮียมดูพวงมาลัย
เออไอ้เหี้ย
DIY
<laughs> เดี๋ยวเปิดดูอะไรหน่อยดิเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ยพี่
ไม่
เขมรปะ
ดูไม่ออก
เขมรเนี่ย
เฮ้ยมันยิงกับไทยนี่
เออ เนาะ เอ้ยเหมือนบอกมีแรปเปอร์ดังขึ้นมาด้วยเนี่ยของเขมรนะชื่อแฟนต้าอะพี่
ยิงทำไมเนี่ย เออ แฟนตา
ใช่ โอ้ยงั้น
เฮ้ย
ฮะ โอ้ย
ไอ้นักบินมันบอกว่ามันมีขับอัตโนมัตินี่ออโต้นี่
เออเนาะนี่ปะอันนี้วิทยุนี่
อ๋อนี่ไงเปิดไว้แล้ว เฮ้ยเราไปเป็นนี่เหรอเป็นแอร์เหรอไม่มีแอร์
อ๋อ อ่ะไปเออไม่มีแอร์ไฟนี้ไม่มีแอร์เนาะ
นะครับ
แอร์โฮสเตสเราเป็นแอร์โฮสเตสอะ
พูดแบบ ต้องพูดแบบไอฮอสเตสแบบต้องพูดแบบไอฮอสเตส
ว่ามันต้องพูดแบบทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่าใช่ใช่มามามา
โอเค
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ต้องการอะไรไหมฮะ
เฮ้ยไอ้เฮียหน้าคุ้นๆเดี๋ยวนะหน้าคุ้นๆไอ้เฮียเนี่ย
วะ
เฮ้ยขอตัวที่แล้วเหรอ
มึงอ่ะ
เออมึงอะอะไรอะไรเออคุณผู้หญิงไปเราไป
มาได้ไง
เข้าห้องกันไหมครับ
โอ้ย
เอ้ย
เออ
โอ้ยลุกดิลุกดิกูจะนั่งลุก
โอ๊ยมึงอะไรเนี่ย อะไร
เอ้ยไอ้หนู
ต้องการอะไรไหม
แม่ไปไหนเนี่ยพ่อแม่ไปไหน โอ้ยเหี้ยแม่งเสียงใหญ่กว่ากูอีกไอ้สัส
มีอะไรหรือเปล่าครับ คือว่าผมอายุ21นะครับ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยชุดเซ็กซี่มากเลยเนี่ย
โอ้ยอันเนี้ยผู้ชายป่ะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ยครับ
พอดีที่บ้านผมไม่ค่อยมีชุดนะครับ
อ๋อคือเอาชุดน้องสาวมาใส่
ไม่ครับเป็นชุดออกกำลังกายของผมครับ
โอ้โหโชว์เอวด้วย
<coughs> ไม่นะมันคุยนี่ต่อดีกว่าคุยนี่ต่อนี่ต่อ
เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงไอ้
เอ้ย
แฟนต้าแบบ
เอ้ย
โอ้
เอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้แฟนต้าอ่ะมึงใครเนี่ย
ครับผมเป็นล่ามแปลภาษากัมพูชาครับ
เอ้าแล้วมึงคนไทยมึงไปแปลไปช่วยมันทำไมอะ
ไม่รู้ว่าผม
อ๋อไม่หรือมึงก็เป็นคนเขมรเหมือนกันแต่พูดไทยได้
ก็ใช่ครับ
สายลับไปสายลับ
สายลับเหรอ
ก็
ขิงขุง
นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs>
นะอะไรนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมืดแล้วเหรอวะ
เออ
เอ้ยเมื่อกี้
ขิงกูขิงกูขิงกู
เหี้ยอะไรวะ
เขาบอกว่าทำไมไฟนี้มีแต่ผู้หญิงน่ารักคิคุคิคุจังครับ
อ๋อย
โอ้ย
อันนี้ถูกต้องครับ
คิคุคิคุด้วย
นี่ครับนี่ครับนี่น่ารักครับอันนี้น่าเหี่ครับ
โอ้ย
ขิงกู
แล้วตีกูทำไมเนี่ย
เอ้ามึงตีพี่กูทำไมมึงตีพี่กูทำไมหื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 ม
เฮ้ยพอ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  พอเดี๋ยวตาย
แจ้งกูแจ้งไฟนี้
เอ้ย ได้ข่าวว่าเป็นแรปเปอร์ป่ะครับเนี่ย
โอ้ชิงกูกูชิงกู
มึงฟังกูออกด้วยเหรอฟังกูออกด้วยเหรอ
เขา เออ สารับปะเนี่ย
เห็นไปแล้วกูเห็นตัวไปแล้วกูอยากตบมากเลย
เอ้ย ไอแฟนต้ามีอะไรติดหัวเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้นี่ไหนไหนก็ลองก้มหน่อยดิ
ก้มดิก้ม
ก้ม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 
เจเคบอกมาก้มดิ
JK บอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ JK มึงใครเนี่ยไอ้มึงอะบอกมันก้มดิ
ฮะอะไรนะ
บอกมันก้มสิกูไม่รู้จักชื่อมึงไอ้เหี้ยเร็วๆ
ฟิปโป้ฟิปโป้
ที่บอก
กูชิงกูเจอกูชิ
ฮิปโป ฮิปโปโนโปแปะ
โอ้
เอ๊ะตัดทรงอะไรเนี่ยอันนี้ทรงอะไรเนี่ย ถามมาดิว่าตัดทรงอะไร
ฟิโปโคเปคิเป
คิคิกูอีชิชัว
อ๋อ เขาบอกเขาตัดทรงปัดเป๋มหาเสน่ห์ครับ
ปัดเป๋มหาเสน่ห์
ไอ้ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคนั่ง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 เลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย
ไปแบบกูเบื่อขี้หน้ามันแล้วไปหาคนอื่นเถอะ
เออ อุ้ยสุดหล่อ
ไอ้พวกเหี้ย
สุดหล่อไม่หล่อเลยครับเนี่ย ไม่หน้าตาดีอย่างเงี้ยครับ มีแฟนยัง
ฮะ
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วฮะมีแล้วฮะ
เฮ้ยหิวอ่ะพี่ขอข้าวกินหน่อยดิเดี๋ยวกูตาย
เนาะ
ขอข้าวกินหน่อย
ไอ้เหี้ยขอไปขอทานเลยมึง
ผมครับ เฮ้ย อะไรวะอ่านี่เอาเอ้ยเอ้าเดี๋ยวมึงหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกันครับ
เพื่อนกัน เพื่อนกันแล้ว เมื่อมึงเป็นนักบินไม่ใช่เหรอ
ก็ ตอนเช้านี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อ๋อ
ก็เลยเจ็บขาครับ
โอ้เจ็บขาอันนี้เป็นใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้แว่น
อ๋ออ๋อ ฮะ
เราจะบอกคนอื่นว่าเราไม่ใช่นักบินไม่ได้
ไม่เราทักไอ้หานี่เฉย
เมื่อกี้พูดดังอะใจเย็น
เออ เอา
เหี้ยอะไร
มองคุยอะไรสัตว์ หันไป หันไปดิ
ไอ้สัตว์
หันไป หันไป เออ อันนี้
โคตรนักเลง
<laughs> อันนี้สุดหล่อชื่ออะไรครับเนี่ย
จะหลอนชื่ออะไรเหรอครับ
พี่ฟีฟ่า
อ๋อ
อ๋อ
ชื่ออะไรอ๋อชื่ออะไรนะครับ
แล้วแฟนไปไหนเหรอครับแฟนไปไหนครับ
เอ้ยหน้าตาดีนะเสียงก็หล่อเนี่ยมีแฟนแล้วเหรอ
อ๋อ อ๋อให้แฟนไปไหนเหรอครับ
แฟนไม่อยู่ครับผม
แฟนไม่อยู่แฟนอ๋อแฟน
ก็เลยไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ อันนี้จะไปเที่ยวอังกฤษใช่ไหมครับเนี่ยหรือแฟนอยู่อังกฤษ หรือว่ามีชู้ที่อังกฤษหรืออะไรครับ
ไม่
อ๋อ
ผม ไม่ได้ไปด้วยแฟนไม่ว่างอ่ะ
อ่าเอ้ยนี่เสียงหล่อนะพี่ดูดิเสียงหล่อเสียงหล่อ เสียงขาวเสียงขาว
เนี่ยสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อประจำเครื่อง
ฮ่า <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ยไอ้แว่นต่อยแว่นแตกเลย <laughs> หยอกหยอกไอ้เหี้ยคนนักเลงไงสัตว์ไป เฮ้ยพี่เห็นคู่รักแล้วยอมไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
ทักคนนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยคนสวยนี่คนสวยอีกละ
โอ้ยโอ้ยคนสวย สวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมีแฟนหรือยังครับ
อืมไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีแต่พยักหน้านะครับเนี่ยไม่มีแต่พยักหน้าอย่างเงี้ย
อุ้ย คือแบบสเปคเลยครับ
อ่ะคือพี่ผมอยากได้ไอจีครับเอาง่ายๆครับ
ใช่ครับ
ไม่อยากมีค่ะ
คือพี่ผมอยากได้ครับคือไม่ใช่ว่าไม่อยากมีคือพี่กูจะจีบมึงไงครับพี่
ไม่แต่ว่ากูไม่อยากได้ไง
โอ้โห แม่คือพี่ผมอยากได้อะพี่
โอ้ แต่ไม่อยากได้ไง
ก็ให้หน่อยได้ไหมไอจีอ่ะ
ไม่ให้
เออไม่ต้องไม่เอาแล้วพี่ไปให้แม่งหยิ่งไว้เหี้ยไม่ game mode ด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่
มึงลงเครื่องมึงลงเครื่องกูไปเลยไป
ไม่ ไม่ game mode ด้วยแม่งไม่ game mode ด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อสวัสดีครับ
เฮ้ย นี่ทำอะไรกับแฟนฉันออกไป
<laughs> เออ
โอ๊ย
หล่อนมาทำ
พี่ผมนะ
หล่อนมาทำอะไรกับแฟนฉันเนี่ย
เออ
แม่งก้มแบบนี้ อืมอืม
ฮะ
ไอ้หนุ่ม อันนี้เขาเป็นใบ้เหรอครับ
เขาแค่ไม่อยากคุยกับคนแบบคุณนะคะ
อ๋องั้นมึงพวกมึงกระโดดลงเครื่องกูไปเลยครับกระโดดลงเครื่องกูไปเลยครับ
อ้าว ไอแบบ
หืม
กูว่าเราควรไล่ไอ้สามตัวนี้ลงเครื่องไว้
เอางี้ครับพี่แอม game mode ทุบบล็อกอันนี้ที่ game mode ทุบบล็อกดิพี่ game mode ทุบบล็อกมันออกดิแล้วให้มันกระโดดลงไปเลย
ได้เลย
มามามา
ใจเย็นค่ะใจเย็น
อ่ะ
ไป
ทุบไปเออไปพวกมึงอ่ะพวกมึงลงเครื่องกูไป
มาเลยไป
ไปไปไป
ลงเครื่องกูไปเออไป
ไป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 ลงกันลงกัน
ไป
ไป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 
ออกไปออกไปออกไป
ไปไป
ออกไป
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 ได้โอเคแล้วผมเดี๋ยวบอกละ
มึงจะออกไปดิ
เฮ้ยอย่า map จริงพี่ map จริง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 ใจเย็น
ไปไปไปคนถัดไปดีกว่า
ไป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  โอเค เอ้ยพวกมึงอ่ะ
โอ้ย
game mode ทุบบล็อกเข้ามาได้เลยนะ
ไอแพดดู introvert
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจทำไรอ่ะ
อะไรเหรอครับ
หืมเหม็นปากยิบหายเลย
ไอ้เหี้ยมันเล่นไปอ่ะ
แปรงฟันยังเนี่ย
มันเล่น FiveM ได้เลย
เอ้ยหนุ่มหนุ่มหนุ่มเล่น FiveM เหรอหนุ่ม
ใช่ครับอยู่แก๊ง DDY ครับ
ฮะ
เฮ้ย แก๊งดัง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยจริงเหรอครับจริงเหรอครับ
เฮ้ยคนดังแล้วครับเนี่ยเฮ้ยพี่มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พี่มาพี่เป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอ
จริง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 อ่ะขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูป
อันนี้นี่นี่ มาสาม
ถ่ายบ้าง
สามสองหนึ่งเอ้ยนิ่งนิ่งทีสามสองหนึ่งแชะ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 โอเคไปไปขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปตามพี่
เอามาเดี๋ยวผม
ไปถ่ายบ้างไปถ่ายบ้างเอาสับมาเอาสับมา
เออ มาผมถ่ายมั่งถ่ายมั่ง
สามสองหนึ่งอ่ะเจ๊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 โอ้ยโอ้ย
เออโอเคครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ วินวินเทอร์ฮอฟ
อ๋อวิน วินวิเชอร์
เชี่ยไปฟันบ้างนะครับ
อ่าโอเคครับผมเป็นแฟนคลับนะครับ ผมชื่อ นึกไม่ทันนะครับ <laughs> ไปดีกว่า
เฮ้ย ไอแบบเมื่อกี้กูนี่มาซุบซิบมันบอกว่าแค่ฟันกูเหลืองมึงเคืองกูเหรอเฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยมันพูดอย่างงี้มึงเก๋าเหรอ
อยากโดนห่อศพเหรอครับ
<laughs> แล้ว
เดี๋ยวกูเอาปากฉลามแทงแม่งเลยดิ
แล้ว แล้วเราเป็นเหี้ยอะไรรถกลางป่าไอ้สัตว์
ว่าดีครับ
<laughs> คุยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะหึหึ เฮ้ยมันมีอีกไหมวะข้างหลังอ่ะมีอะไร
หมดแล้วหมดแล้ว
ว่า
หมดแล้วไม่มีเลยละ
มากินดีกว่าวะ
จบจบจบ
ไป ไปแล้วครับ
ไอ้แบบไม่ว่าเรากลับไปขับต่อเลย จะเช้าเช้าแล้วนี่
เอ้า อือนี่โดนกูตีไป
อืม
ค่ะ
เอ้ยอะไรมึง
ครับตกลง
อะไร
ประธานโทษนะครับพอดี มีคนขับเครื่องบินแทนคุณแล้วนะ
ฮะ
เอาไอ้เหี้ยแฟนต้า
ไอ้เหี้ยกัมพูชาไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
อ้าวนะเอ้ยออกไปดิ
ลงไปลงไปเอ้ยลงไปเอ้ย
ออกไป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 ไอ้สัตว์
ออกไปออกไปออกไปเว้ยออกไปออกไป ไปออกไปไอ้เหี้ยกัมพูชาไม่มีการศึกษาออกไป
ออกไป
ทีนี้เขาคอมเมนต์
คอมเมนต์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 พ่อมึงอ่ะ
ไอ้นาง นาง
<laughs> นาง เฮ้ย
โอ้ย แม่
ไอ้เหี้ย
งฝนตกด้วยเดี๋ยวกูว่าเข้าหลุมอากาศแน่เลย
เออ แล้วพายุเข้าอะไรตอนนี้วะ เหี้ยอเมริกาไม่ใช่หน้าฝนไม่ใช่เหรอวะอันนี้มันใกล้ถึงอเมริกาแล้วนี่
จริงอะไรวะเนี่ย
สัญญาณวิทยุก็ใช้ไม่ได้พี่โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
อุ้ย ฟ้าผ่าฟ้าผ่าไอ้แม่
<laughs>
มันโดนอ่ะ
ใช่เหรอพี่
<laughs>
<laughs> ฟ้าผ่า <laughs> ไอ้เหี้ยคือ
มันโดนหางเครื่องอ่ะ
เอาชิบหายแล้ว แล้วโอ้โหไม่
เฮ้ย
มีทีมซ่อมด้วยโอ้โห
เดี๋ยวพี่คุมเองเดี๋ยวพี่คุมเองไปบอกทุกคน
อ่ะได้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  เดี๋ยวผมขอให้ทุกคนเนี่ยเอาแบบว่าไอ้อะไรนะไอ้เครื่องช่วยหายใจมาหายใจก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไอ้ตรงหางอะไรอะไรนะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้แบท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 
<laughs> เอ้ย
พี่
โอ้
ควบคุมไม่อยู่แล้วมันจะตกแล้ว
ไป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 ไอ้เดี๋ยวทุกคนเอาอันนี้มาควบคุมไอ้อากาศหายใจพวกมึงก่อนนะครับผมจะควบคุมก่อน ไอ้เหี้ยมันเรียกว่าอะไรวะกูลืม ฮะเฮ้ย
ช่วยกันคุม
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วพี่ กูไม่ไหวแล้วกูขอออก
ไม่
กูไม่ไหวแล้วพี่แฮมโดดฆ่าตัวตายพี่ฆ่าตัวตายออกไปออกไป เฮ้ยกูได้ยินเสียงไอ้ป่าเลยเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรกันวะ
อะไรวะพี่พี่ทุบออกทุบดิทุบดิทุบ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 
ไม่อยากตาย เองเลย
ออกไปออกไปออกไป
ทุบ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 ออกไปออกไป เฮ้ยเฮ้ยกูโดดตึกตายแล้วไอ้เหี้ย
พี่แบท
เออ
พี่แบทครับ
เออ
พี่แฮม
อะไรเนี่ย
พี่แฮมครับ ตื่นได้แล้วครับคือ
โอ้ย
วันนี้มหาลัยอันนี้แล้วพี่เอฟมาแล้วครับอยู่หน้าประตูเลย
เอา
ฝันเลยไม่รู้เนี่ย
เออผมว่าอะไรไม่รู้ว่าไม่ใช่วันนี้จานยกค้าเหรอวะ ฮะ
อืมไม่แน่ใจครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเหรอว่าล้างหน้าก่อนไหมเดี๋ยวล้างหน้าก่อน
เปลี่ยนใจ
บนปากบนปาก ทุย ล้างเหี้ยเนี่ยพี่อันนี้อะไร อันนี้ล้างหรือเล่นโยคะเนี่ยเฮ้ย อะไรข้างนอก
ไปเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ
เรา มึงคนทำอะไรมึงอะ
ไม่พี่คือ ผมแบบไม่เห็นพี่ไม่ตื่นกันสักทีผมว่าจะต่อยประตูเข้าไปละ
โอ้ยแล้วไอ้นายเข้ามาได้ไง
ไม่เปิดมา
แล้วไอ้นายเข้ามาได้ไง
เออ
ไม่รู้ดิพี่
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
ไม่ต้องห่วงครับ
เอ้าออกมาออกมาออกมา
ผมว่าไอ้ดาวมันพังหน้าต่างเข้าไปได้เลย
มามาออกมามา
มา
ไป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  เอ้า
ตัวเนี่ย
แล้ววันนี้สองคนนี้มาทำอะไรเนี่ย